ครับสวัสดีครับ วันนี้เจอช่างแมวแล้วครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็ค ปลั๊กไฟตู้ไฟ รุ่นเก่านะครับ อาการคือเสียบ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วตัดนะครับ เหมือนจะกินกระแสเกินหรือมีอะไรช็อตนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นตู้ประมาณนี้นะครับ ตู้โหลดอะไรประมาณนี้นะครับเซนเตอร์ แปลง ตู้ ใส่เบรกเกอร์มิตซูแล้วนะครับ ก็คือมีปัญหาชุดนี้นะครับ ตัดนะครับ เวลาเสียบใช้ นะครับ พวกเตารีด อะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ ปลั๊กตรงนี้นะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับ
เขากลับบ้านนะกลับตอน
มีปัญหาช็อตนะครับ เดี๋ยวช่างแมวจะนำการเช็คดูนะครับว่า วัดด้วย มัลติมิเตอร์ได้นะครับ ตั้งที่ 220 โวลต์ AC นะครับวัด ที่ตัวปลั๊กนะครับว่ามาไหม ครับมานะครับ ไปมาตั้ง 220 โวลต์ AC นะครับ ประมาณนี้นะครับที่เต้าปลั๊กทั้ง 3 เต้าเลยนะครับ โอเคครับมาครบนะครับไฟไม่ตกไม่อะไรเนาะ
เอาเลย
แล้วก็เช็คตรง
ขับรถก็เบื่อแล้ว
นี้ด้วย ตรงตู้ด้วยนะครับ นี่นิวตัน นิวตันจะอยู่นี่นะ นิวตันจะอยู่บาร์นี่นะครับ
มันต้องมีสองอันด้วย
วัดยากนิดนึงนะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่งก็วัดนี่ก็ได้ วัดท่าไหนดีเอ่ย กาวๆนี่แล้วกันนะ เสียบเข้าที่กาวแล้วกัน ขึ้นไม่เอ่ยนะครับ วัดว่าได้ 220 โวลต์ไหมนะครับ ตรงลูกสกิดนะครับ เป็นลูกสกิดรุ่นเก่านะครับ 15 แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ 220 นะครับ 220 มานะครับ เช็คไฟนิดนึง
ต้องไปเอาไอ้นี่มาโต๊ะ
380 โวลต์มาทุกเฟสไหมนะครับ
เรโคโลตัวหนึ่ง เออนั่นแหละซื้อมาตัวหนึ่งแล้ว ก็
ครับก็ประมาณ 400 โวลต์นะครับ
เอามาทำขา
หรือ 380นั่นเองนะครับ วัดคู่นี้นะครับ 2 เส้นนะครับโอเคทั้ง 3 เฟสนะครับ
อันนี้เป็นโล่มาต่อนี่ก็ใช้ได้แล้ว
RST นะครับ ก็ครบนะครับ
ใช้ได้แล้วเป็นโล่
มีปัญหาเรื่องไฟช็อตนะครับ
14,000
ก็เดี๋ยวต้องแกะดูที่เต้านะ เช็คแล้วไฟจ่ายปกตินะครับ
ซื้อนี่มาอีกอันนึง
ช่างแมวก็จะแกะ ที่เต้าเสียบนะครับ
เออนั่นมาขับแข่งกันสองคน ต้องขับแข่งกัน
นี่เป็นฝาเนชั่นแนลรุ่นเก่านะครับแกะด้านนี้
นั่งคนละฝาชนฝาชน
ลองดูเกียร์ปล่อยนะครับ
แล้วไป แข่งด้วย
โอเคครับเก็บมานะครับ
เดือนหน้า
ก็เช็คดูนะครับ
เดือนหน้างานใหญ่
เช็คดูว่าข้อต่อสายอะไรต่างๆแน่นไหมนะครับ
คงติด1 ใน 5คงไม่
โอเคครับลองเช็คแล้วก็ไม่มีอะไรหลุดหลวมนะครับ
ได้1,000มั้ง
ใส่เข้าไปนะครับ
ได้หมื่น
ขอขันยึดนะครับแป๊บนึงครับขอขันยึดก่อน ครับใส่เข้าไปแล้วครับประกอบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างแมวก็จะ ลอง จับดูกระแสนะครับว่าเขากินที่เท่าไหร่นะครับ ใช้กิฟแอมนะครับ ดิจิตอลนะครับ ตั้งไป40ไปที่40แอมป์นะครับ ดูสิจะได้กระแสเท่าไหร่นะกระแสที่กินตอนนี้นะครับ ดูว่าใช้ไฟเกินไหมอะไรเกินไหมประมาณนั้น15 แอมป์นะครับลูกสะกิด จับกระแสได้ที่ 3.10 ถึง 020 10นะครับประมาณนี้สูงสุด 1025 ประมาณนี้ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับประมาณนี้ กระแสก็ไม่เกินนะครับ ดูสายก็ไม่มีละลงละลายเลยนะครับ สายในตู้ไฟก็ดีครับ ก็
แล้วแบบมีนะ
ต้องดูอุปกรณ์นะครับ
เกมไม่มี
อุปกรณ์เขาบอกว่ามีเตารีดนี่นะครับ
ส่วนจริงมันน่ามีทำ
เตารีดตัวนี้ช่างแมวก็ลองเช็คดู ลองตั้ง เตารีดนะครับหมุนเปิดไปนะครับตั้งสัก R คูณ 1ก็ได้ ตั้ง R คูณ 1ดูนะครับ มาที่ปลั๊กประมาณนี้นะครับ ครับ ตั้ง R คูณ 1ก็มีโอห์มนะครับ ก็ไม่ช็อตนะครับ ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ จะ <coughs> มีอีกตัวหนึ่ง จะเป็นตัวนี้มั้ง
พยายามไม่มา
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มี นี่ก็เป็นเตารีดนะครับของฟิลิปนะครับฟิลิป
รถติดอะที่มันไฟ
ตัวใหญ่ตัวนี้อีกตัวนะ
กลัวไหมอ่ะ
จากการเช็คก็คิดว่าน่าจะมีปัญหาที่ ตัว ตัวปลั๊กนะครับ ตัวปลั๊กเนี่ยมองจาก จะมีรอยอาร์คนะครับ รอยไหม้นะครับ น่าจะเป็นที่ปลั๊ก spark นะครับ อาจจะมีส่วนนะครับ ทำให้มันวงจรลัดวงจรหรือเปล่า
โอ้เหลือใส่นี่ไปพอดีเลยเนี่ย
ช่างมันจะลองเสียบปลั๊กดู
ลากมาได้นะ
อีกที ไฟแล้วอะไรก็ เดี๋ยวจะลอง เสียบเตารีดดูนะครับ
เติมเท่าไหร่เนี่ยเดือน
ประมาณนี้ก็จะมีข้อต่อนะครับ เดี๋ยวช่างมันจะลอง
ไม่รู้อะ
ว่าจะตัดไหมนะครับ เช็คข้อต่อนะครับ
ถามพี่เขา
ว่ามัน ปลั๊กไม่แน่นอะไรหรือเปล่านะ แบบนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วลองเสียบนะครับ
พวงมันไวมันไวกว่ารถอีกอะ
โอเคครับเสียบแล้วครับ
เป๊ะเลย
ลองเปิดนะครับ
ไปตาม
ไว
เตารีดก็ทำงานปกตินะครับไฟติดนะครับ ดูกระแสนะ
มันก็เหมือนกัน
กระแสเกินไหม
เลี้ยวเลี้ยวต่าง
มันเดียวนิดเดียว
เลี้ยวเนี่ย
โอ้โห โอ้โหกระแสขึ้นมาเยอะนะครับ เตารีดตัวเดียวนะครับ12นะครับ12ตัวนี้ อ้าว ลงไปแล้วฮะตัดแล้ว ทำไมเด้งขึ้นตั้ง12แอมป์เลยเหรอ กินเยอะจัง ตัดไปยัง เตารีดกินกระแสเยอะเลยนะครับ
ยาตอรี่จะหล่นแล้ว
ไม่หล่นหรอกเจ๊ ขึ้นมาที่12 13ครับ ตัวนี้นะเจ๊กินกระแสเยอะอยู่นะ
นะ
12 13 แอมป์อยู่นะ
ทำไง ไม่กินแล้ว
ปรากฏว่ากระแสกินเยอะอยู่นะครับ อาจจะมีปัญหาที่กินกระแสเกินหรือเปล่า น่าจะมีปัญหาที่กินกระแสเกินนะเจ๊
ไอตัวนี้เสื่อมเปล่า
ไม่น่าเสื่อม มันน่าจะกินกระแสเกิน โอ้รุ่นนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้เนาะคราวนี้ น่าจะมีปัญหาเรื่องกินกระแสเกินนะครับ เดี๋ยวเจ๊ลอง test ตัวนี้ดูอีกทีตัวนี้กินเท่าไหร่
นะ
ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ
ไม่ได้แต่ว่าเสียบไปมันก็ตัด
ตัวไหนตัดเจ๊
ตัวนู้น
นั่นแหละเจ๊ลองเลยครับ
แมวแกลองเอง
อ้าว เจ๊ เจ๊ไม่ลองมั้งอ่ะ
ไม่ใหญ่ให้แกตายคนเดียว
อ้าวโอ้โหเจ๊อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ไหนๆแกก็ให้แกตายคนเดียว
โอ้โห
ตั้งไฟมาให้คนไม่เป็นไฟลอง
โหด โหดร้ายเจ๊โหดร้าย
ไม่ให้คนมันไม่เป็นไฟมันลอง
เอา เจ้าของบ้านลองเองไง ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เปิดอีกเครื่องนะครับ
มันมาห้ามเราไม่ให้เราเล่น
ใครเจอ
ไอ้ที่นั่นน่ะมันบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะมาเล่นได้
อันนี้ก็เปิดอีกเครื่องหนึ่งนะครับ โอ้ตัวนี้ก็10
มันหาว่าเราไป
ไม่เกิน11แอมป์นะครับ11กระแสประมาณนี้นะครับ เราไม่รู้ต่อไปถึงจุดอื่นอีกหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่ากินกระแสเยอะอยู่นะครับ11แอมป์นะครับ ตัวเนี้ย
ปลั๊กสามตาป่ะ
ไม่ใช่ปลั๊กของเจ๊นะครับตัวนี้น่าจะมีปัญหาที่ปลั๊กด้วยนะครับ เนี่ย
อ๋อ
นี่ไงปลั๊กมัน spark อะเจ๊
ตัวนี้เสียใช่แล้วตัวนู้นน่ะ
ตัวนี้ไม่เสีย
แล้วทำไมมันตัดอ่ะ
กระแสเกินน่าจะมีใช้ไฟจุดอื่นด้วยเจ๊ เพราะใช้ตัวนี้มัน13แอมป์เมื่อกี้มันจับกระแสตรงโน้นนะครับ ตรงตู้อะ
มันใช้มากขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวช่างแมว test ดูอีกทีนะครับว่าทำไมกินกระแสเยอะจังนะ เตารีดกินเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย ตัวเล็กฟิลิปเนี่ยนะครับ มัน ปกติมันก็ไฟกินอยู่ 2-3 แอมป์อ่ะ ไม่ทำงานเลยนะครับ ลืมเปิด เปิดกันนะครับ ร้อนสุดเลย ดูสิกินเท่าไหร่ ไม่ขึ้นนะ แป๊บนึงนะครับ กดก่อน เดี๋ยวสิกินเท่าไหร่กันแน่ อ๋อเดี๋ยวผิดตัว ตองมาเนี่ย อ๋อเตารีดตัดอีกแล้วแป๊บนึง ตกลงกินเท่าไหร่วะเนี่ย
ตัดป่ะ
เตารีดตัดอยู่เจ๊แป๊บ
แต่หมอมาเห็นจัด
มันตัดเจมมันไม่ใช่มันตัดร้อนอยู่
ตัดแล้วมันไม่ดับ
เดี๋ยวต้องรอ ติดแล้วนะครับ กี่แอมป์นะ กี่3 แอมป์10หายแล้วครับประมาณ11 แอมป์ บางทีก็ เยอะบางทีก็น้อย เดี๋ยวจะเปิดลม อีกซิพัดลมเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ลมต่อปลั๊กตรงนี้นะครับเสียบปลั๊กตรงนี้พัดลมนะครับ พัดลม เตารีดอีกหนึ่งตัว สีกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ ดูว่าจะเกี่ยวกับกระแสเกินหรือเปล่านะครับ ประมาณ12 แอมป์นะครับ จะมีส่วนไหนอีกไหมเอ่ย ดูแล้วไม่น่ามีอะไรเสีย น่าจะเป็นที่ ใช้กระแสเกินนะครับ12 แอมป์นะครับ ครับ การตรวจเช็คแล้วคงไม่มีอะไรเสียนะน่าจะเป็นที่ใช้กระแสเกิน ถ้าตัวเสียก็น่าจะเป็นที่ ปลั๊กเตารีดนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ปลั๊กเตารีดนี่ spark นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ จะทำให้ ตัวลูกสะกิดตัดนะครับ โอเคครับก็ขอจบการตรวจเช็ค ตู้ไฟนะครับ ก็จะเป็นแนวทางแก่ ประชาชนทั่วไปแล้วก็ช่างด้วยกัน หรือว่าช่างมือใหม่อะไรประมาณนี้ครับเป็นแนวทางนะครับขอบคุณครับ